ฟ <chuckles> บ้านนี้กินน่าอร่อยใช่ไหม? คนเนี้ยตีดี ไม้สีส้ม ๆ เนี่ย นี่มาแล้ว ๆ คุณลูกเรา นี่ ๆ ตุ้ยนุ้ย ๆ นี่ ๆ ๆ ๆ คนนี้แหละ นี่กำลังถือไม้อยู่น่ะ ตีได้ไหม โอ้ ได้ โอ้โฮ ไกลเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ไม้สีเขียว ๆ ฟ้า ๆ น่ะ ไม่เป็นไร <chuckles> ดู ดูก่อนเนาะ พรุ่งนี้ก็ได้ ได้ ๆ ค่ะ โอ้ พรุ่งนี้ก็มีแข่ง ลูกชายมีแข่งนะคะพรุ่งนี้ อยากไปไลฟ์ตอนลูกแข่งเหมือนกันนะ สนุกมากเลยเวลาเขาแข่งอะ นี่ คุณลูก คุณลูก โอ้โฮ ไกลเลย อื้อฮือ ไม่ได้มาดูตั้งนาน จริงค่ะ โอ้โฮ ไกลเลย <chuckles> มีการยืมไม้กันด้วยเหรอ <chuckles> อยากลอง ๆ อืม <chuckles> โอ้ จริงอะ โอ้ ทำไมมันไกลจังอะ โอ้ ตีไกลมาก โอ้โฮ ตีอย่างไกลเลยอะ สูงมากอะ <chuckles> โอ้โฮ ไม้แจ่มมาก อื้อฮือ ตีสูงจริง โอ้โฮ วันนี้ก็ตีดี ไม่ค่อยมีเวลาดูเนาะ อืม ไม่ค่อยเห็นน้องจินนี่จริงเลยอะ นาน ๆ เราเจอกันทีเนาะ พี่ไลฟ์ทุกวันนะเดี๋ยวนี้น่ะ เสาร์อาทิตย์ก็จะอย่างเงี้ยค่ะ จะไลฟ์เวลามา พาลูกมาซ้อมเบสบอล เป็นทีมของสโมสรนะคะที่เนี่ย สโมสรฮ่องกง <chuckles> อืม จริง เหมือนตีดีขึ้นอะ เสียงมัน ขึ้นอะ เออ อื้อฮือ